มีคิวแล้วนี่ตลาดปลา นี่เป็นตลาดปลาตลาดเช้า นี่ผมตื่นเช้าไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ก็เห็นมีบางคนมาต่อคิวไว้ล่วงหน้า ข้าวต้ม เปิดแล้วนี่ ต้องต่อคิวแล้วนะนี่ โอ้
これに入れて、家帰ったら冷蔵庫入れてねってよ。1ヶ月だよ。
ร้านนี้น่าจะขายดีมาก คนต่อคิวกันเลย สั่งชุดนี้ไปนะนี่ 2,400 ดูซิว่าจะเป็นยังไง มาแล้ว ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง ลองกินกันดีกว่า อุนิ อร่อยอร่อย ออกเค็มๆหน่อยสดดีครับ ค่อยๆกิน เด็กหิวมาก
おめでとうございます。
โอ้อาหารสุด ก็ใช้ได้นะเนี่ย ปลาแซลมอน เหลืออยู่ไม่เยอะแล้ว <laughs> ป้อม goryukaku นะ เหลือแบบพอดูได้อยู่ไม่เยอะละ Cherry blossom ไปซากุระร่วงโรย
อ่า ฟ้ามาฝึกพายเรือ เป็นไงบ้าง สนุกปะ ยากปะ
ไม่ยากไม่ยาก
<laughs> ฟ้าพายไปไหนอ่ะ จะชนหิน ดูสนุกนะ
ถ้าด้านนี้คือไปด้านซ้าย อันนี้ไปด้านขวา
มันดูสนุกนะป๊า
เขาห้ามเปลี่ยนคนพาย
ใช่
15 นาที 2,500 เยนแพงมาก
แรงสุด
แต่ก็สนุกดี
ๆ โอเค
โอเค
แสดงว่าอร่อย
กัวราน่านะครับ เป็น ทำจาก ผลไม้ที่ชื่อว่ากัวราน่าของ hokkaido ฮาโกดาเตะนะ อ๋อ มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น อ๋อ เป็นผสมโซดาด้วยนะ นี่ อ่ะลองชิมแล้วบอกด้วยอร่อยไหม อ๋อโทษ
อืม
root beer ใช่ไหมไหนขอชิมหน่อย
คล้ายๆยาแก้ไออยู่นะ
งั้นฉันก็ต้องชอบสิ
เป็นไง ชอบ
อร่อยอร่อย root beer มันคือ root beer เลย ร้านชิ งะชินาโนะ อยู่ติดโรงแรมสเตย์อิน นี่เราเป็นคิวสุดท้ายเลยใช่ไหมคิวสุดท้ายเลย ของช่วงบ่าย เครื่องทำสมูทตี้ กดก่อน
พี่ดูงอค่ะเด็ก
อ๋อ เปิด ใส่เข้าไป
から
ซื้อเพราะแพ็กเกจนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอยากกินซื้ออยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
いいですか？
พูด โอ้
美味しい。
อาริกาโต
ไม่มันก็จะไปปั่น
มันจะไปปั่นเป็นสมูทตี้
ปั่นเป็นสมูทตี้เลย
ซึ่งเราอ่ะบางถังขยะกลับบ้านแล้วเราจะมีสมูทตี้เรา
มันหมุนช้าแต่มัน
แต่มันก็ช้า
เปิดเลย
เราต้องออกไปกินหน้านี่นะ
อ่า
เอ๊ะเปิดยังไง
ใช่เพราะข้างในร้อนกว่า
อ๋อมันเปิดเอง
เปิดเลยเปิดเลย ปิดฝาแล้วก็กิน อันนี้อะไรนะ สับปะรดกับมะม่วง
สมูทตี้
สมูทตี้สับปะรดมะม่วง
กินไหม
ให้มาวาชิมแล้วมาวาพูดรสชาติเป็นยังไง
อ๋อกินไอติมมาแล้ว
เอากินไอติมอยู่ ไหนรีวิวซิ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเพราะว่ามันเป็นผลไม้ล้วน
อร่อย
อร่อยอร่อย
มันไม่หวานอ่ะ
อันนี้ Hakodate เค้กนะครับ เป็นรสอะไร รส
ซากุระ
ซากุระ ซื้อปุ๊บโซเอาเลย อร่อยไหม
ไม่
อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ มันเป็นยังไงอ่ะดูไส้มันอ่ะ
ไม่มีไส้
อ๋อมีไส้เหรอจะทำเป็น รสซากุระ อีกกัดอีกคำอาจจะเจอไส้ก็ได้
ไม่มีไส้
ไม่มีไส้เหรออร่อยไหมอร่อยนะ
นุ่มๆ
นุ่มๆเหรอไปกินบ้าง ไปนั่งเลยไปนั่งเลย อ่ะมีใครกินอะไรกันบ้าง นี่แซลมอน
อร่อยนะของเรา
อร่อยไหมฮะ
อร่อยค่ะของเรา
อร่อย
อันนี้เป็นปลา
มีใครกินปลาหมึกบ้างยังใครกินปลาหมึกบ้างยังอร่อยไหม
เมนูเนี้ยคิดถึงพี่อูเลยอ่ะ
เออถ้าพี่อูมาพี่อูชอบแน่ๆอันนี้อะไรเนี่ยหอยเม่น หรูสุดในนี้แล้วหรูสุดในนี้แล้วกินอิ่มหรือเปล่าไม่รู้
อยู่ในจานทอง
นี่ไก่กาลาเกะของเด็กน้อย ไอ้นี่คือไอติมน้ำแข็งใส่มัดกัดนะครับลองชิมดูดิ น้ำแข็งองุ่นใส่มัดกัดอร่อยไหม
อร่อยมันหวาน
<laughs> ของเซเว่นเนี่ยอร่อย นี่นะครับพุดดิ้ง
แล้วเราจะกินไงอ่ะ
นะ เนี่ยแล้วช้อนล่ะ
ไรซ์ในช้อน
ไม่มีช้อนเดี๋ยวนะ
กระดกเลยเหรอ
ช้อนสีเขียวๆ ห้องสีเขียวๆอยู่ไหน อ๋อนี่ไง ห้องรกมากอ่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยขนม
เธอกินอะไร
ง่ำ รสชาติเป็นไง
มันละลายในปากอ่ะ
ดีไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกอย่าง ของเซเว่นของ ญี่ปุ่นนี่อร่อยจริงๆครับ โอเคตัดละ